ท่ามกลางข่าวการระบาดของโรคติดเชื้อที่ทุกคนให้ความสนใจอยู่นั้น ก็ยังมีโรคบางอย่างที่ฆ่าชีวิตคนไทยนะครับ เช่นโรคอัมพาตครับ โรคอัมพาตเนี่ยเป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆหนึ่งในสามอันดับแรกของทุกปีที่ผ่านมาครับ โรคนี้เนี่ยคือโรคหลอดเลือดสมองครับ ซึ่งแบ่งเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบ และโรคหลอดเลือดสมองแตกครับ โดยโรคอัมพาตนี้นะครับก็มักจะเกิดกับผู้สูงอายุครับ มักจะเกิดที่วัยอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปครับ แล้วก็มักจะมีปัจจัยเสี่ยงครับ เช่นสูบบุหรี่เป็นความดันโลหิตสูง เป็นเบาหวาน ไม่ออกกำลังกาย กินอาหารผัดผัดทอดทอดเยอะ แล้วก็มีไขมันโลหิตสูงครับ กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับของผู้ป่วยเนี่ยมักจะมีอาการที่ไม่หนักมากครับ ถ้ากายภาพดีๆ ก็อาจจะกลับมาเดินได้ แต่อาจจะคงความพิการบางอย่างหลงเหลืออยู่ครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยที่เหลือเนี่ยก็มักจะมีความพิการเยอะครับ และในบางรายเนี่ยถึงขั้นชีวิตเพราะมีอาการสมองบวม ต้องผ่าตัดสมองและสุดท้ายก็จะจากไปจากภาวะโรคแทรกครับ เช่นปอดอักเสบ ติดเชื้อในกระแสเลือด แล้วก็มีติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะครับ โดยโรคนี้ครับเป็นโรคที่ต้องแข่งกับเวลาครับ ถ้าคุณมาหาหมอได้เร็ว มีโอกาสความพิการคงค้างนั้นก็เหลือน้อยครับ ถ้ามาหาช้าครับก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิต หรือมีความพิการค้างไปอีกนานครับ โดยอาการเตือนที่คุณต้องทราบว่าอาการแบบนี้คืออัมพาตแล้วอย่ารอช้านะครับ ก็คือว่ามีอาการอ่อนแรงครึ่งซีก ชาครึ่งซีก เวียนศีรษะ เดินเซฉับพลัน ปวดหัว ตามัวฉับพลัน พูดไม่ชัด ฟังไม่เข้าใจแบบนี้ครับคืออาการเตือนที่ต้องรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ครับ และวันนี้นะครับผมจะมาเล่าวิธีที่คุณจะมาถึงมือหมอให้เร็วที่สุด เมื่อคุณมีอาการเตือนของโรคอัมพาตครับ โดยในอย่างแรกนะครับคือการเรียกใช้บริการรถฉุกเฉินและกู้ชีพทางการแพทย์ครับ โดยโทรศัพท์ไปที่ หนึ่งหกหกเก้า ครับ ย้ำนะครับ หนึ่งหกหกเก้า จะมีรถฉุกเฉินที่พร้อมไปด้วยอุปกรณ์ในการช่วยชีวิต และบุคลากรที่มีความสามารถไปรับคุณถึงพิกัดที่คุณอยู่ครับ แต่ที่สำคัญครับ คุณต้องรู้ว่าอันที่หนึ่งปลายสายที่คุณโทรไปนั้น เขาต้องฟังชัดครับว่าคุณให้ไปรับที่ไหน ถ้าคุณมีอาการอัมพาตและพูดไม่ชัด อาจจะสื่อสารกันไม่รู้เรื่อง กับอีกจุดหนึ่งคือว่าคุณต้องรู้พิกัดที่เกิดเรื่องครับ ถ้าคุณไปเกิดเรื่องกลางทาง ขับรถอยู่ แล้วคุณไม่รู้ว่าคุณขับรถมาที่ไหน นี่คือเหตุอันหนึ่งที่อาจจะทำให้เขาไปรับไม่ถูกที่ครับ ข้อต่อมาครับคือการใช้บริการแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Fast Track ครับ Fast Track ย่อมาจากช่องทางด่วนครับ เพียงคุณโหลดแอปนี้มาครับ แล้วก็ลงทะเบียนตามขั้นตอนในแอปครับ และเมื่อไหร่คุณมีอาการป่วยเป็นอัมพาตนะครับ คุณเพียงกดไปในแอป และกดเรียกรถพยาบาลครับ ทุกคนที่ได้รับสัญญาณนี้ที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน จะหารถ ambulance ที่ใกล้ที่สุดมารับคุณตรงที่โทรศัพท์เครื่องนั้นอยู่ครับ โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย และที่สำคัญครับ คุณต้องเปิดสัญญาณ สี่จี หรือ ห้าจี เพื่อรองรับให้รถ ambulance มารับคุณถึงที่นั่นนะครับ อย่างต่อมานะครับถ้าคุณเป็นคนที่ประสบเหตุพบผู้ป่วยอัมพาตฉุกเฉินครับคุณอาจจะนำส่งโรงพยาบาลด้วยตัวเองได้ครับแต่ต้องระวังว่าขณะนำส่งถ้าผู้ป่วยอาการแย่ลงคุณจะจัดการไม่ได้และถ้าสมมุติว่าไปอยู่ในที่ที่จราจรคับคั่งครับอาจจะไปถึงโรงพยาบาลช้าได้ครับ ในอย่างสุดท้ายครับในกรณีที่คุณอาการไม่หนักมากครับและคุณอยู่ใกล้โรงพยาบาลคุณคิดคำนวณเวลาแล้วเนี่ยถ้าโทรเรียกหนึ่งหกเก้ามารับกว่าจะมาถึงคุณไปเองดีกว่าคุณก็อาจจะขับรถไปเองที่โรงพยาบาลก็ได้ครับ ฟังมาถึงจุดนี้ครับเหมือนมันจะไกลตัวใช่ไหมครับแต่เชื่อเถอะว่าโรคนี้ครับเป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆและคุณคนในครอบครัวคุณมีโอกาสเป็นโรคนี้ได้ถ้าคุณได้ศึกษาวิธีการนำส่งโรงพยาบาลที่ผมเล่าให้ฟังไว้ก่อนก็จะไม่ได้ต้องตื่นตระหนกเวลาเกิดเหตุการณ์จริงๆครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับขอให้ทุกคนนะครับช่วยแท็กชื่อคนที่คุณรักลงไปในคอมเมนต์เพื่อให้เขาเหล่านั้นเห็นคลิปนี้เผื่อมีอาการฉุกเฉินจะได้รีบไปโรงพยาบาลนะครับ